สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ วันนี้นะคะครูใจกวางก็มีโอกาสทางการเงินนะคะ ของท่านที่เกิดลัคนาราศีตุลเนี่ยมาบอกทุกท่านเลยนะคะ อันดับแรกเลยใครที่เกิดลัคนาราศีตุลกดหกมาหน่อยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ โอเค ท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ จนถึงวันที่ แปด สิงหาเนี่ย ดาวพระอังคารนะคะ เล็งลัคนา ครูใจกวางแล้วดาวพระอังคารเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ ดาวพระอังคารนะคะ ในท่านที่เกิดลัคนาราศีตุลเนี่ยมาจากภพกระดุมพระคือการเงิน และภพคู่ครองหรือคู่หุ้นส่วนภพปัตตนิ และตั้งแต่วันเนี้ยจนถึงวันที่ แปด สิงหาเนี่ย กระดุมพระปัตตนิเล็งรัก หมายความว่ายังไง คนตุลนะคะมีโอกาสได้ร่วมธุรกิจนะคะ หรือทำหุ้นส่วนกับผู้อื่นแล้วได้เงิน คนตุลมีโอกาสได้ร่วมธุรกิจหรือทำหุ้นส่วนนะคะ กับผู้อื่นหรือได้เงินนะคะ หรือว่าจะได้คู่พารวยนั่นเอง อันนี้ก็มีส่วนนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ไปเลือกเอาแล้วกันนะคะ การเลือกคู่เนี่ยใจกวางก็ครูใจกวางเนี่ยก็จะไม่ก็ no comment คุณก็ต้องใช้วิจารณญาณเอาเอง แต่มันเป็นเกณฑ์ที่มันจะเจอคู่หุ้นส่วน คำว่าปัตตานีเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าคู่ครองเสมอไปนะคะ อาจจะเป็นหุ้นหุ้นส่วนหรือว่าคนที่มาร่วมธุรกิจหรือมาร่วมกันเพื่อให้ก่อเกิดกระดุมพระคือการเงินบางอย่าง ว้าว เพราะฉะนั้น ถ้ามีใครมาคอนแทคคุณชวนทำธุรกิจในช่วงเนี้ย คุณสันนิษฐานได้เลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าสิ่งเนี้ยบังเกิดเงินแน่นอน คุณเก็ตไหม พอตั้งแต่วันเนี้ยจนถึงวันที่ แปด สิงหาเนี่ย พระอังคารเนี่ยเล็งลัคนาตุลร่วมราหูจะมาแบบรวดเร็วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในในดวงแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีดวงหุ้นส่วนที่บางคนทำธุรกิจคนเดียวได้ บางคนควรทำกับหุ้นส่วน มันก็ต้องดูลึกลงไปอีก คุณเข้าใจไหมคะ แต่ในหลักโหราศาสตร์ที่ครูใจกวางมาแบ่งปันพวกคุณในวันเนี้ย มันก็จะเป็นเกณฑ์ที่ช่วยให้คุณตัดสินใจได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามมากค่ะ แล้วก็พระอังคารเล็งลักเนี่ยหมายถึงว่าการเงินเล็งลักทำอะไรก็จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำถึงวันที่ แปด สิงหานะคะ ขอแสดงความยินดีกับลัคนาตุลด้วยนะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย